สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่บนทางเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เรากำลังสิเดินทางไปบ้านบิ๊กใหญ่กำลังสิฮอดอะเพิ่นมีงานอยู่เพื่อนเพิ่นแบบเฮ็ดสังฆทานเพื่อนอิหยังนี่แหละงานกินงาน งานสังฆทานเพื่อนอยู่บ้านบิ๊กใหญ่แบกือน่ะเชิญผู้ว่ามากินข้าวเที่ยงเวลาเฮาก็ได้มาน่ะมาสิฮอดน่ะ กำลังสิฮอดทางเขาเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีไผมีไผมาแน่ต้องสิลาอยู่พวกยูทูบเบอร์สิมาเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อว่ามีไผแน่สิฮอดแล้ว ทางนั้นก็ไปทางขึ้นไปทางนั้นเป็นทางปากเซ่ลงไปทางนี้เป็นทางบ้านเฮานี่คือทางเขาเพื่อนเพิ่นทางเขาเพื่อนเพิ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิโทรหาเบาดีมก่อนเพิ่นมาฮอดไสล่ะอันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้สิเข้าไปเพื่อนวิกใหญ่มาพ้อโอ้เด็กไงเนาะสกายแลบเบาดีมสกายแลบโอ้ทางเขาเพื่อนเพิ่นกันเนาะคักน้อยเนาะรถจะเนาะ
งามบ่
โอ้มีหมอไฟอีกเว้ยบาวดีมสกายแลบนี่โอ้งามเว้ยประเทศเดียวงามงามหลายประเทศเดียวโอ้ตากแล้วนี่บ่ได้ตากแดดนะนี่รถเพิ่นโอ้มีตากแดดตากหน้าด้วยรถตากเนาะงามงามหลายสีชมพูโอ้คือมีเป็นเงียบจะมีคนจ้ะผู้ว่ามากินข้าวโอ้ยสิเข้าในเรือนเลยบ่จ๊ะ
สื่ออันนี้ไม่เลย
โอ้คักเนาะเฮ้ยเนาะรถจ้ะเนาะบ้าวดีมสกายแลดนี่เว้ย
งามบ่
งามเนาะ
งามแต่สี
โอ้เดี๋ยว
จักว่าทันได้เปลี่ยนบ่เว้ยจัก
จอดอยู่นอกเหรอจอดอยู่นอก
โอ้รถใหม่ก็ใหม่ยังไม่จอดอยู่เนาะ
ให้จอดแต่รถอันอะไร
เอาอีสั่ง
ซีคิง
อ่าวีออส
โอ้
โอ
รถ้ติดก็มีออสเนี่ยได้งามกัน
วีออสและ
โอ้ย
สีขาว
อันนี้
งามได้งามได้
เราไปจอดอยู่นอกว่า
มาที่เข้าอีก
ใส่
สวิตช์มันบน
บ่
เดม
โอ้สิโพดลาย
กินเอาบ่ขาว
ฮะ
กินเอาบ่ขาว
อู้แต่งตัวปันสิไปดองหมดทางนี่ก็ได้
โอ้ธรรมดาแล้วนี่
เขาแล้วเวียกจากมาเบิ่งที่บ่จอนนะ
เอาออกดิ เอาออกบ้างรถคันน่ะจอดไหน
เอาหวงเพื่อนนะเนี่ย
โบย
โอ้ยจะได้คุณมันก็ยากที่จะอะไรออกไปจอดที่ได้
เพิ่งเห็นเบิ่งที่เขาจอดแต่รถใหญ่รถบุ่ง
เออ
นี่ก็รถใหญ่คือกันนี่
รถใหญ่รถใหญ่
นี่ก็รถใหญ่ผมบ่ได้ตากแดดด้วยรถจักรมันจังแม่นผมรถจักรนั่น
เอาไปจอดนอกไป
โอ้ย
ตอนก็มาหอดเทือนบาวิกอยู่เนาะโอ้คนหลายแต่ว่า มาก็ได้เวียกโลดพี่น้องเอ้ยมาก็ได้โอ้บ่าวจันสบายดีบ่าวจัน
ไปดีดอก
โอ้บ่าวซิสสบายดี มาก็หาเวียกให้แล้วเนาะพวกกันเนาะ
เคยลุงเล็กดีเลย
สบายดีเนาะบ่าวสกลนะ
มาก็ได้เวียกโลดเฮ็ดแจวเพียให้เพิ่นว่า
ขาดเจ้าบ่ได้ได้ขาดเจ้า
เนาะขาดเขาบ่ได้เนาะ
ที่เขาบ่แซ่บนะขาดเจ้า
ซ้ำกินเบียร์มีน้ำก่อนแล้วนี่เนาะ
แม่น
อยากลองตีมือบ่าวสกลเหมือนเรียบ
แซ่บคือเก่าหั่นแหละเฮ็ดจังไดก็ได้
เนาะยินเขาว่าโอ้เห็นยังกระเสียบเด้อ
เนาะ
เจ้ามือซื้อเอียนไปให้เพิ่นเฮ็ดกินให้กินเนาะ
ไปโลดมันง่ายๆเฮ็ดเอียนเมนูง่าย
ครับคักๆแล้วเนาะที่ตกในท้องหน้ามันสิบ่ได้บ่
ๆก็ แม่น บ่ต้องกินใส่หม้อใส่หยังหรอก
อื้อหือกินใส่หมอ
อ๋อใส่ไม้ไผ่มาหยัง
โอ้เขาใส่มะขามมีจังเหรอ
อืมเฮ็ดแบบลามเอียนลามเอียนเด้จะบ่จัก
สุดยอดแล้ว
เพิ่นไปหาบ่าวดีนก่อนจังได๋เบ่ได้แล้วบ่เข้าห้องน้ำเบ่
อืม
เออ
บ่าวดีนเนาะเขาก็เห็นหน้าเห็นตาเนาะบ่ได้พ้อกันเถิงเลยเนาะทีมงานเนาะ
ตัวนอกบ่ต้องต้องมันเพราะว่า
เออ บางคน
บ่มีเวลามาดินนำเว้ยค่าเวียกค่างานได้
อืมบ่ต้องเฮ็ด
ขาเฮ็ด
เมื่อนะ
มัน
เฮ็ดหน้าหยังเพิ่นหน้าไอ้ช่างเกาะ
หน้าแซง
หน้าแซงเนาะ
อือ
เออ ตัวนั้นมันเป็นโอลฟีดมัน
เขาหนับไม่ใช่หน้าแซง
น้ำเสียนเด้
โอ้จูบขึ้นมา
จูบโอ้มันมีโปบใหญ่เขาเลย
เออ
เฮ็ดเบิดบ้านนั่นแหละ
เออ ผู้อื่นบ่ต้องต้องมัน
ครับเนาะ สองเฮ็ดหน้าบ่ได้มาเนาะผักสีเนาะ
บ่ได้มาเลย
โอ้ย เอาเข็มไปเนาะ
ช่วงเฮ็ดให้หน้าบ่ได้มาอยู่แต่ไร่แต่สวนอยู่แต่นาแล้วท่าเป็นซั่นแหละเฮ็ดแล้วก็กินข้าวหาแล้วกิน
อืม
บ่มันเปิดให้ปั๊มเอียงมุม
บ่เท่านั้นแหละ ไปดินน้ำนี่ดีจังหวะ
เออ หาเวลามาส่วนนี้แบบ
เออมันปล่อยน้ำมัน
สกายแดดก็ได้แล้วก็ไปดินน้ำแต่ว่า
นี่แหละ ค่าคุมแปลงรถแปลงร่าง
ปั๊มเอียง
นั่นนี่
เนาะได้ว่าข้าผู้สาวอยู่บักเส
ปั๊มมีกำลัง
ผู้สาวกับข้าอีก
อ้าวว่าดีนคักแล้ว
เฮ็ดแล้วว่าเจียวเหียจะยัง
ยังหมูกันนั่นอยู่
ตั้งตอนนั้นตั้ง
ให้เห็ด
บ่เอียง
คอยนี่แหละ
เจ้าว่าเห็ดเออหักอยู่ว่าบ่าวสกลเห็ดเนาะเห็ดนี่
คักแล้วเนาะ
เฮ็ดลองกินแซ่บบ่าวสกลไง
เออ
อยู่แน่อยู่แน่อยู่แน่
มีไผสมัครแหน่บ่เนาะเป็นอิหยังวะ
ไม่มีมีใครอยากมาสมัครเป็นหวานใจบ่าวสกลเนี่ยวะ
อืม
เวียกงานของกินของอย่างนี่ก็แม่นคือว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะบ่าวสกลเฮ็ดให้เบิดทุกอย่าง
พู้นน่ะ
บ่ว่าจะเป็นปลาเทือนปลาซ่าเนาะ
เป็นกล้องสกรีน
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ่าวสกลเฮ็ดให้เบิดผู้ใดสิมาเป็นครูบ่าวสกลนี่ก็
ตัวน้ำมันมาเข้าปั๊ม
สำบายเนาะทุกคนมีแต่ขอ
เกียมมาโลดเกียมมาโลดเนาะ
ขอแต่ว่า
แบบกล้อง
จริงใจก็พอ
ยามแลงเนาะยามแลงมานี่ประมาณ8 9โมงนี่ต้องเฮ็ดเวียกบ้านการเฮือนให้ก็เท่านั้นแหละ
โอ้บอกไปเลยแล้วมัน
เมื่อยขาดว่าขาดตอนมาทุกคนมา
เกินนะ
ขอได้ซ้ำนี่
<laughs>
อย่าให้โต๊ะเป็นขาดอย่าให้ขาดเป็นว่างคือคำสีวะเอออย่าให้อย่าให้บกเป็นหาดอย่าให้ขาดเป็นว่างเออ
คำ ยังไงครับ อืม คำสีบักหน้าเนาะ <laughs> โอ้กดกดเบิ่งที่มันกดหัวนะ
เอาบังหน้าสิคิงก่อนวะ
บ่นะตอนมันขึ้นรถเอาหัวตำแก่นะนี่ปึ๊บเนี่ยเอ้าเฮ็ดยังไงเนี่ย เอาหัวตามแกรถสามบาทพี่น้องมาเป็นหีทางบ้านเพิ่นบ้านพี่เพิ่น
เออตามผีเตาของคนนั้นเจ้าของก็บ่เคยเห็นเทื่อดอกหีดแบบนั้นตอนนั้นเขาเอาเขาวัดเนาะคือทางนี้
จะไป จะจะไปซื้อบักหน้าไม่ใช่กระสายมือนะ
ซื้ออยู่ขามอยู่ฝากทางมันดีจะมีขาย
เออ
ไปซื้อเพิ่น
สี่หน่วยเนาะ
เออ
โอ้เหยียบแป๊บแป๊บไป
ไปเลยโอ้ยมันตีได้เลย
เอาไปเบิ่งตอนนั้นเสร็จเจ็บตอนนี้ก็ตัดผ้ามามาซื้อเฟืองเนาะ
สามสี่หาหกพามาหาเสียเรื่อง
กูก็
จัดเตรียมสถานที่เขาดาว
อ่าคนคน
สามหมื่นเนาะแล้วจะก่อนเนี่ย
สมัติสิแพงเถอะว่าหาสิพัน
เอ้ย
เพิ่นทุนนุดได้เท่าไหร่อะ
หกเกาะเหรอพูดให้แน่พี่เนาะ
เออ
สองโต๊ะโต๊ะสองตังตังผู้หญิง
ประมาณ ประประ อืม
ปลาขาวผู้หญิงตรง
เออพูดแล้ว
มันสิปากหลากเนาะ
โต๊ะเอื้อนกูก็บ่อึดนะไปนั่งสุด
เป็นหยังคือสิเฮ็ดแนวนี้
ไปเมื่อเมื่อว่าเหรอ
อ๋อมันพักตัวเลย
โอ้บ้าวิก
บอตอนนี้เราตอนนี้คนยังบอกเราว่าเอาเฟืองนี่มาเห็ดอิหยังวะ
เดี๋ยวถามว่าผมไม่จับ เป็นยังจะเชื่อ
แอบบ่
คันค่ายคันค่ายรีสอร์ท
เพื่อแบบว่าให้มันน่ะหมอ
อุ๊
เอาเอาเอา
ถ่ายรูปงามเด้
เออ
แบบมันสีสัน
พอดีมือเข้าดาวเขาก็จะเอากล่องเอาอันมาถ่ายเลย
เอาสมมติว่า แล้วงานเสียไปไสไปให้บักบุญรอดบ่นี่เพื่องนี่
เออ แล้วงานกันว้ายมันหลอดกิน
จูทิ้งเลย
ไปให้บักบุญรอด
อยู่ที่ไหนอะ บ่าวสกลพามาเนาะ
อุ๊ยสี่สิบเลยนะสี่หกสี่สี่
บ่าวสกลนี่เห็นเบิดบ่อนใดเขาขายอิหยัง
พอบ่เห็นแต่ผู้สาวอะนะ
ว้าบักหลายนี่ก่อนหาสิบขายมันสิบ่ได้หาหกสิบล้าน
เราหูเบิดเนาะ บ่ว่าบ่อนเขาขายเฟืองหรือขายไม้
เนาะ
สิว่าขายบ่เบิดจังได๋
ขายหยัง ขายบ่เบิดเขา
ไปเวิร์ดก็กับ
เบิด น่าจะเบิดอยู่นะเพราะว่ามันมีพวกเขา
ไปให้งัว เมื่อนั้นเขาลงจากรถพ่วงง่ายๆเลย
เฟซอยู่เว้ย
เอาลงเนี่ยเมื่อไหร่เห็นจะมา
มาของบ่เดี๋ยวก่อนมันบ่เดี๋ยวเอาก่อนเอาไปหมักกูเพื่อน
มันเดือเขาเลือกตัวนั้นเนาะ
เอออยู่ก่อนที่ที่ก็ไป
คือคือ
สามสิบห้าก็บ่ได้บ่
หกเกาะหกเกาะ
โอ้
บ่ว่าแม่ซื้อมาเป็นจากเขาอัด ผมว่าสิถอยด่างเอามา
เออ
เอาซะก่อนดิโอ้โหก่อนโหก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอาก้อนตัวไหนเด้อโย
จัดไป ฮะเอาตัวแน่นๆเนาะ
เดี๋ยวเอาก้อนตัวมันอมมันหวาน
เอาว่าโยนี่นะตัวแน่ๆดึกๆเนี่ยเออตัวเป็นเพียงงามๆเนี่ยนี่
นี่เนาะ เออ เมื่อหอดข้าวดาวแล้วข้าวดาวแล้วแล้วเราก็ขีดก็ไฟใส่เลยเนาะ
อ่าจูดิน เอาไปให้คุณรอดดีกว่าขอว่านี่
ให้มันหลอดกิน จะเอาแต่ตัวแน่นๆนะ
อะไปไปลงลง
บ่คือบ่คือนะ
เอาใส่ใส่นี่ มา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 ตัดสื่อเพื่องเลี้ยงจะมาแพงแต่บัดบ้าซุกไปสื่อจะมาถือกันเนาะไปสื่อสักหาพันมาสู่
เป็นน้ำไอ้บิ๊กไปซื้อนะ
โอ้
อืม
เอาคนมีเงินได้เฮาบ่อยากต่อเขา
น่ะว่าไปซั่นเด้
ไปแล้วมาเป็นตัวเขาเป็นพื้นที่เหมือนกัน
ต้นเขาหั่นนะ
เขาเนาะ ไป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 งูแหนนเป็นแหนนเนี่ย
ต้องมาชุกอันนั้นติ
หึ
เพื่องเพื่องแบบใดเพื่องแบบคือ
ไม่ใช่
เครื่องปลอมเป็นเครื่องเป็นเครื่องแท้
เอาตัวนี้คือต่อวะนี่
ไปไปเอายังหนึ่งคืน
โอ้มันอยู่ไสวะ
ได้อยู่
นะเห็นกล่องนั่น
อันนี้งูใหม่ป่ะจ๊ะ
โอ้มันเสียไปจาก
โอ้เขาเก็บไปขายแล้ว
เก็บไปทิ้งเลยป่ะจ๊ะนี่โอ้ย
เฮ้ยมันยังเกิด
เขาเก็บไปขายแล้ว
นี่
สตาร์ทรถบ่ได้รถภาษาไป
อืม
ว่ากันอยู่ก็มออยู่ว่าอยู่อยู่
ตัวให้ผมเคยอยู่ลงอยู่แล้วเพราะว่าสตาร์ทได้
มาว่า
สอง
ขาดบ่บ่เตะบ่ตาโอ้
แล้วไปเอาลงเอาลงสินคีเฮาเอาไปเอาฮะ
ว่ามันเป็นอะบ่ทันกินซ้ำบ่ทันได้คำ
บอกไปกินแล้ว
แม่นบ่
แม่นนะไปกินแล้ว
บ่ทันคำในมือมันกินน่ะบ่
โอ้ยไปกินไปเตะมากตัว
สตาร์ทบ่ได้อีกนะ
ตัว
สตาร์ทบ่ได้อีกนะ
แอบแอบ
หมออ่อนมาจับไป
โมแมน
นี่สิมาเอาหมอไฟในรถกูเด้อ
เอาหมอไพ่ให้รถบ้าวดีมันดิเอาหมอไพ่ให้รถสกายแลบมันดิ
บ่ได้เด้หมอนะหมอตัวนั้นแฮงของแท้
แพงมาเว้ย
ว้ายแพงเลย
จักพันบาท
สองสามพันหมดแล้ว
ป้าของจะมีแต่ของแพงกันรถจ้ะเนาะ
แพงเบิดรถบางคนมาถามสื่อยังบ่ได้ขายนะฮะ
ขาดมันอยู่นะ
ขั้นเดียวให้แบบเสียว่าเอ้ยน้ำมันเครื่องขึ้นหน่อยเอ้ย
หึ
ขาดมันบ่อยากอันนั้นนะ
เหยียบเลือกๆที่แบบภาษาจะว่า
น้ำไผมันมันเอา
โอ้เหยียบจนจำมึงนี่
ฮะ
น้ำยาแอร์มัน
น้ำน้ำยาแอร์วะฮะ
แม่น
มึงเห็นอันนี้เหยียบจนจำนี่จนสุดความสามารถเลยนี่
เขียนรถสตาร์ทบ่ได้ตอนนี้
ขาดมันบ่อยากติด
อ๋อเอาอีกแล้วมาเราสกายเลสนี่นะไป ไปนะอยู่อยู่ลงไปนี่หน่อยหนึ่งแต่ก็ห้ามขึ้น
มาดิ
ฮะ
บ่ต้องมอดเว้ย ไปอยู่อันเนี้ยจำเป็นเนาะ
ไปนะคนไล่ผู้เลี้ยวมั้ง
ให้เจ้าของมาติดก็ได้นะ
ไปไปไปเอาเอาออกขาดมั้ง
พ่อนะ
นะอยู่ซ้ำห้ามนี่ขึ้นได้นะ ไปพะลุงพักประตูฮะรถขั้นมาใหม่ๆมันนี่
ดึงไว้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 
ลงคอยเลยลงคอยเลยฮันลงคอยเลย
ดึงไว้สตาร์ทเลย
ตัดเลย ตู้ไหนวะ
นี่ไก่อยู่เนี่ยไก่
อยู่ขึ้นมา
เกือบซ้ำเสา
เฮ้ยเจ้าใจ
พวกมาลายมันบุติดมันไปบ่ได้มันสื่อได้พวกมาลายมัน
แม่นเหรอ
อืม
เออ
โอ้
ติดบ่ได้พวกมาลายมันบ่ฮัก
เอา
ป้าสร้างให้อยู่เด้อ
กูว่าอย่าพลาดยุ่งอย่าพลาดยุ่ง
บ่มีดอกบ่ได้ยินไอ้ดิมบอกอยู่เลยอยู่เลย
โอ้ว่าไปเป็นตำ
นี่
ฮะ
มันต้องมาอยู่ก่อนมันจึงสิสตาร์ทได้
ฮะหนาว
คันมาอยู่สตาร์ทบ่ได้
รถพระเท้าเพิ่นมั่งอยากเฮ็ดเส้นหนูเคยนะรถพระเท้าเนาะเฮ็ดเส้นหนูเคย
ไว้ว่าไกลๆที่ไว้ว่าใกล้ๆสตาร์ทบ่ได้
ปล่อยฉันนะ
มามามาเออก็เฮ็ดเฮ็ดจังไดเนาะ
เห็นว่ารถจอดใจรถแฟนเพิ่นมา
ฮะ
ล้างสีฟ้านะที่ดิเอ
เอ อ
อ
ต้องจอดข้างกัน
นี่จอดไกล
จอดทางกันนะรถแฟนเพิ่นเนาะ
รถ คู่กันเนี่ยมันจังสิเป็นคู่กัน มันต้องอยู่ข้างกัน
คิดว่าสีสีเดียวกัน
อ่าเนี่ยคือ
วีออสซีเรียส
นี่ยังโคราชเนี่ยเพิ่น
ฮะ
จักยังโคราชเนี่ย
จากอันนั้น
เกียร์
ฮะ
จากต่างประเทศรีฟาน
โมเมน
ดีพาน
โมเมนต์จุกเส้นหมอ
หัวหน้าตั้งขางอ่ะเนียงโคราชเหรออันนั้นตั้งขางอ่ะ
โอ้โหนักเลยนี่ไอ้ดิ
หายไปแล้วบอกว่าบุญนะ
บ่ได้แม่นกี่เลย
มันหนัก
เอามาถือนี่
โอ้เล็กจังเล็กจัง
เนาะ
นี่เล็กตั้มเป็นแผ่น
โอ้เข้าที่นี่เป็นอาทิตย์
บ่ได้แม่น ยานะลงทุนเขา
พอดีกู
ได้ที่รอมา
บัตรที่ไว้ข้างหลังอยู่ได้เด้อ
เรื่องของเขาเรื่องของเขา
ตอนนี้เขากำลังสิย่ออันนี้เนาะ
โอ้ยจะได้มันสิคืนเอาคืนครั้งเดียวกันตี
ร่วงอยู่นี่
อ่างมันเป็นจัก
เออไปจัดผู้เจ้าแห้งอยู่ทางนั้น
งูมันเป็นไรเลย
ผู้เพิ่นมีแต่โตน้อยๆอยู่ทางล่าง
โอ้มันหนัก ตอนนี้มึงถึงใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้สิลมทับตีนมันเนาะทุกคน
ต้องเรียนไม่เลยเนาะ
เออบ่ลมใส่เนาะโอ้ย
เอาลงล็อกเลยเออมันลงล็อกเลยเออเออมันจะบตีเดี๋ยวเดี๋ยวบตีนะ
กูแทนที่
ยังบ่ถอย
เอานี่
วิธีว่าใช่ไว้
เอาฮอนฮอนฮอน
โอ้สูงสูงเอามาเอามาแน่เดี๋ยวบอกมา
ตอนมามาจะได้สะ
นี่สิบวิด
วิทย์อยู่ดอกตอนนั้นมายังวิทย์เด็กโอ้โหเราเข้ามาอย่างนี้
ไปไป
ไป
อ้าวแต่เขาสิออกจะได้เลยคันไหนเฟือง
โอ้ยตายแล้วเอาคนคนออกคนออก
คนอีก
เบาดิมคนนี่ดิ
คนคนมาดิบ่าวสกล
เอาคนจับกล่องเลยดิ
มามาสิซื้อให้ไปไปเป็นคน
เอาเด้ โอ้บ่งถือน้ำเลย
จะบริเฮ็ดบริจับได้บ้าอีก
บ่งถือน้ำเลยมาหายันถึงกล่องกี่สนานี่ไว้ไว้เนาะ
จะต้องออกคลิปเด้ต้องถ่ายตัวเองออกได้หลาย ต้องไปค้นเห็นไหม
เฮ้ยก็ช่วยเดียวเดี๋ยวคุณอ่านเลย
บอกเราเปลี่ยนหมด
คุณน่ะ
ป้าบอกว่ามันนะ
เป็นเจ้าของเฮือนนี่มันก็เปลี่ยนไปเลย
เกระเกเอาไปไหนบอกว่ามันนะจะไปคิดว่ามันแต่
แหน่เพิ่นออกบ่ได้แล้วเว้าหลาย
เออเธอ
เออเออแน่แน่แน่ติงติง
ช่วย
ติงคนอ้วนว่า
เอาเด้อนะเบาร้าย
ใครจะเต้น
ไปเดี๋ยวนี่
ไปไปแบบนี้ไหม
เดี๋ยวที่สิเดินทางกลับแล้วมันนี่
คนเพื่อนคนยังสวยเพิ่นสิให้คนไปไหนอีกวะนี่
ไปให้แล้วเนาะย่อลง
อะไรโยนลงอีกล่ะ
เอ้ายืมเขาให้เขาเอาของเขาบ่มาย่อ
บ่
เบี้ยก็ซื้อให้กินตั้งสองป่องเลย
เอาเอาไปไปไปเดี๋ยวไปย่อนซอยเพิ่นย่อเพื่อนหน่อยลงจากรถ
เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่เพื่อนบิ๊กใหญ่เฮาสิได้ขอเพียงปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะเพียงเนาะเอาทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe เฮาแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮาเฮ็ดคลิปไฟฝากหน้าเนาะบ๊ายบาย。